สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้จะมารีวิวร้านอะไรครับ
พิซซ่านะครับ
ร้านพิซซ่าทอดนะครับทางนี้นะครับ
ชื่อร้านว่า นี่นะครับชื่อร้านว่าพิซซ่าทอดนะครับ
พิซซ่าทอดนายานะครับ
ครับ
สดอร่อยกรอบนอกนุ่มในนะครับ
ครับ
ดูราคาเท่าไหร่ครับพิซซ่าครับ
29 บาทนะครับ
ทอดกรอบๆนะครับ สวัสดีครับพ่อค้าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับรับได้อะไรดีครับ
พ่อค้ามีขายพิซซ่าแบบไหนบ้างครับ
อ่า ครับผมมีทั้งหมด5ไส้นะครับเป็น
มี 5ไส้นะครับ
พาสต้า
พาสต้าไส้กรอกชีส
ครับผมแล้วก็โบโลน่าชีส
โบโลน่าชีส
แล้วก็ปูอัดไข่กุ้งชีส
ปูอัดไก่กุ้งชีสนะครับ
แล้วก็ค็อกเทลชีสครับแล้วก็ double cheese ครับ
ครับ ขายเป็นชิ้นชิ้น29 บาทใช่ไหมครับ
ชิ้นละ 29 บาทครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้านิยมไส้อะไรครับ
ส่วนมากถ้าเป็นเด็กๆก็จะเป็น double cheese แล้วก็จะเป็นปูอัดไข่กุ้งครับ
ถ้างั้นเราขออุดหนุน2อย่างนะครับ double cheese กับปูอัดไข่กุ้งนะครับ
ได้ครับ
ยังไม่ทอดใช่ไหมครับ
ยังครับ
คราวนี้มาดูที่ทอดนะครับ แป้งนี่ทำเองเหรอครับ
ครับผม
มีแฟรนไชส์ไหมครับ
มีครับมีแฟรนไชส์ครับ
ใช้เตาทอดไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นเตาทอดไฟฟ้า จะให้ความเหลืองที่มัน เข้ากัน
ทอดประมาณกี่นาทีได้ครับ
ประมาณ2-3 นาทีครับ
ระวังร้อนนะครับ ช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ขายที่ไหนครับ
วันจันทร์ถึงศุกร์ผมขายอยู่ที่ตลาดปากซอยตรงหทัยราษฎร์นะครับ มี
ที่เดียวนะครับ
ใช่ครับจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมาที่นี่
ตลาดเทพลีลานะครับ
ถ้าครับผม
เทพลีลาขายดีไหมครับ
ก็พอได้นะครับเพราะว่าลูกค้ายังมันเป็นของใหม่ลูกค้ายัง
อ๋อยังใหม่อยู่ใช่ไหมครับครับ
ไม่ค่อยใช่ครับ
หอมมากนะเกินนะครับ
เลือกดูก่อนได้นะครับ
ใช้แป้งอะไรครับ
เป็นแป้งขนมปังฟาร์มเฮาส์เราเนี่ยแหละครับ
ครับ
เวลาทานแล้วจะเป็นรสชาติแบบพิซซ่า
ครับ
แล้วจะได้ความยืดของชีส เราจะพักให้สะเด็ดน้ำมันสักครู่นะครับ
2ชิ้นเท่าไหร่นะครับ
58 บาท
ฟิล์มกระจก50 บาทจ้า เข้ามาดูก่อนได้นะคะ ฟิล์มกระจกของเรา50 บาท
ร้านก็อยู่บริเวณหน้าเสาธงนี้นะครับ
ฟิล์มกระจก 50 บาทจ้า เข้ามาดูก่อนได้จ้า
ได้แล้วครับ
เกตตี้จ่ายตังค์พี่เขาครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีไซน์และเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
ครับผม
คลิปนี้ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับโอเคนะครับ
ครับผม
ขายดีๆรวยเฮงนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย